ข้าพระเจ้าขอเข้าสู่ขั้นตอนในการประกอบพิธีกรรม และเชิญทุกท่านประนมมือตลอดจนการบวงสรวงเพื่อน้อมจิต ถวายแห่งเทวฤทธิ์ และอำนาจพระพุทธคุณนี้ เป็นการระบัดนี้ได้กราบเรียนเชิญท่านประธาน คุณธนพลบูรณสมบัติ เป็นตัวแทนของครอบครัวพร้อมกับศิษยานุศิษย์ จุดเทียนบูชาฤกษ์ณการระบัดนี้ ด้วยเทอญ คณะปี่พาทย์ลงวา สาธุ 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 พระภูมิเจ้าที่ เชื่อวัดสว วัดชัยชนะสงคราม พุทธบารมีพระประธานในพระอุโบสถหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์เบื้องหน้า พระแม่พระธรณี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณอารามแห่งนี้ เจ้าพ่อหลักเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อเจ็ดตะครุฑ พระการชัยศรีพระสยามเทวาธิราช เจ้าพ่อหลักเมืองเจ้ากรุงพาลี นางสัพพาพระชัยมงคล พระนาคราชพระเทพีพระชัยศพ พระคนพระพระธรรมโหราพระเทวราช พระธรรมพิการาชพระธาตุธารา อันปู่โสมย่ามอนยายกลาตากะลี อันพระอินทร์ไลจันมั่นคงเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขารุกเทวดาอากาศสักเทวดา ดวงวิญญาณบรรพบุรุษอารักษ์ผีเย่าผีเรือนเจ้าที่เจ้าทางทั้งเก่าก่อน กราบนมัสการขออนุญาตประกอบพิธีกรรมณมงคลสถานแห่งนี้ ด้วยคุณธนพลบูรณสมบัติและครอบครัวพร้อมศิษยานุศิษย์จะพลีกรรมพลีบวงสรวงเทพยดารักษาเจดีย์และร่วมถวาย องค์ท้าวจตุมหาราชิกาท้าวจตุโลกบาลอันนามอสูรกุมภัณฑ์พญายักษ์ทั้งสองตนเบื้องหน้านี้และได้เบิกเนยเจริญพระพุทธมนต์ นาการนี้จงสำริดสำเร็จเป็นมงคลชัย ดังข้าพระเจ้าณกาลบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมะสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิคณะปิพาทรัวขึ้นหนึ่งลา สาธุสักการะวันทามหาเถราอารัทีนี้เป็นมงคลปราศจากสิ่งอัปมงคล ด้วยอำนาจจะขอกราบอาราธนานิมนต์ยังพระเถราพระเถราจารย์ทุกรูปทุกนามพระอรหันต์ขีณาสพ อิทธิฤทธิ์ได้พรากมา มหาเถระ พระราธิราชแห่งไตรยนตรการ กราบนิมนต์พุทธคุณในองค์ทฤษฎีจงไหลอัญเชิญอุบลวรรณาเถรีมหาเถระ และผู้รู้กิวิทยาปฏิหารปัดเป่าศัตรูและหมู่พาน อันเป็นกุศลบุญราศีณพิธีการนี้ บังเกิดเป็นสิริมงคลต่อไปด้วยเถิด นะโม